สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะคะ มีท่านใดเปลี่ยนแปลงสถานะบ้างไหมคะ จากการที่เป็นสายเหลืองมาสายเขียว หรือจากทบทวนสิทธิ์มาเป็นสายเขียวนะคะ หรือว่าวันนี้มีใครได้ตังค์มั่งแล้วเอ่ยคะ วันนี้ทั้งเก่าและใหม่นะคะ มีใครได้ตังค์มั่งแล้ว มีใครที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงสถานะบ้างนะคะพี่เป้ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้เนาะ ยี่สิบแปด พฤษภาคมก็จะครบ สอง เดือนแล้วนะคะ ก็ ก็ สอง เดือนเต็มเนาะ บางคนอยู่ในสถานะทบทวนสิทธิ์เงินเข้าเลยก็เยอะนะคะ ซึ่งสถานะไม่เปลี่ยนแปลงแต่เงินเข้านะคะ ก็ กระทรวงการคลังก็พยายามที่จะเยียวยาทุกท่านแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะ ก็มีการอนุมัติเพิ่มให้กับคนแก่เด็กคนพิการนะคะ เดือนละ หนึ่งพัน บาท สาม เดือนนะคะ แต่ว่าจะจ่ายของเดือนมิถุนายนงวดเดียวก็คือ สองพัน บาท รวมทั้งเดือนของพฤษภาคมด้วย แล้วก็มิถุนายนด้วยก็เป็น สองพัน บาทนะคะ และอีก หนึ่งพัน บาทก็อยู่ที่เดือนกรกฎาคมนะคะ สำหรับคนแก่เด็กและคนพิการนะคะ แต่ยังไม่ได้ระบุวันนะคะว่าวันไหนนะคะ เพราะว่าต้องตรวจสอบอีกก่อน เพราะว่าคนแก่บางคนนะคะ คนแก่บางคนที่ได้รับเยียวยา ห้าพัน บาทแล้วก็มีนะคะ เขาก็จะมาตรวจสอบความซ้ำซ้อนกันนะคะ คนพิการที่ได้รับเยียวยา ห้าพัน บาทแล้วก็มีก็จะมาตรวจสอบการเยียวยาซ้ำซ้อนนะคะ เขาจะไม่ซ้ำซ้อนก็คือจะกระจายให้ทั่วถึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ พี่เป้เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปเยอะๆนะคะ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ